สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนบ่ายนะคะ อากาศดี บรรยากาศที่สวนนะคะ จะประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ แดดร่มลมตกเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู อะไรสวยๆงามๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ลักษณะใบ ลำต้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ กอใหญ่มาก นี่นะคะ หลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะว่าคืออะไร อ่า เนี่ยค่ะ ดูช่อดอกนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยไม้เพชรหึง หรือเพชรหึงบางคนเขาก็เรียกว่านเพชรหึงนะคะ บางคนก็เรียก อะไรนะ ว่านหางช้าง ว่านงูเหลือมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูลักษณะ ช่อดอกนะคะ ดอกใหญ่ กลีบดอก หนานะคะ แล้วก็จะลายๆออกสีน้ำตาลแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เนาะ เนี่ย บาง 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 เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียก เอ่อ Tiger Orchid เนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้เขาจะเป็นกล้วยไม้ตระกูลที่แตกกอนะคะ แล้วเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะ อันนี้ค่ะ ดูเลย ตรงก้านช่อดอกจะยาวมากนะคะ ก้านช่อดอกนี้จะยาวประมาณเกือบสองเมตรค่ะ อ่า ต้นนี้ก็จะมีช่อแทงมาสองช่อแล้วนะคะ กล้วยไม้เพชรหึงเนี่ยเขาจะออกดอก เอ่อ ใช้เวลานานมากนะคะ กว่าจะได้เห็นดอกเขา ต้องปลูกอย่างน้อยๆประมาณห้าปีค่ะ ถึงจะได้ชมดอกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปลูกมา ปีนี้ปีที่หกค่ะ เป็นปีแรกที่ได้เห็นดอกค่ะ ก็นานเหมือนกัน แต่ว่าก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะคะ ดูลักษณะใบเขานะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ เหนียวเหนียวเหมือนหนังเลยค่ะ เหนียว เนาะ เนี่ยค่ะ ลำต้นก็ใหญ่มาก ลำต้นใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยค่ะ ลำต้นก็จะยาวน่าจะ สองสาม เมตรได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือว่านงูเหลือม ว่านหางช้าง หรือว่าเพชรหึง กล้วยไม้เพชรหึงนะคะ แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไร เขาก็จะมีหลายชื่อเนาะ ดูค่ะ ช่อดอกนะคะ เนี่ย ถ้าช่อหนึ่งก็จะมีดอก ดอกย่อยอะค่ะ เนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าดอกนะคะ ช่อนี้ก็นับได้ประมาณเกือบ เกือบเก้าสิบดอกค่ะ ช่อนี้ ดอกหอมด้วยค่ะ กลิ่นหอมมาก ดอกเขาจะบานทนนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณน่าจะสามเดือนค่ะ กว่าเขาจะบานทั้งหมดเนี่ย เป็นกล้วยไม้ที่ดอกบานนานมาก เนี่ยค่ะ สรรพคุณทางยาก็มีนะคะ สรรพคุณทางยาเขาก็จะใช้ลำต้นนะคะ ฝนกับน้ำซาวข้าวค่ะ อันนี้ก็เอามาทานะคะ หรือว่าตรงบริเวณที่เป็นฝีอะค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าตรงลำต้นเนี่ย บางคนเขาก็จะเอาไปดองเหล้าค่ะ เอาไปดองเหล้าแล้วก็กินเนาะ เป็นยาอายุวัฒนะ ขับลมในลำไส้ อันนี้ค่ะ นี่คือสรรพคุณของว่านเพชรหึง หรือว่ากล้วยไม้เพชรหึงนะคะ อันนี้อีกช่อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ช่อนี้ ช่อที่สอง ปีนี้มีสองช่อค่ะ ก็เป็นปีแรกแหละที่ได้เห็นช่อดอกเขา รอมานานมาก รอตั้งนานกว่าจะได้เห็นช่อดอกที่ได้ยนโฉม เนี่ยค่ะ สวย แล้วก็หอมด้วย หอมมากเลย เป็นกล้วยไม้ที่แบบว่ากลีบดอกใหญ่สวยนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ ถ้าใครชอบสะสมเนาะแนะนำเลย กล้วยไม้เพชรหึงนะคะ กอใหญ่พุ่มใหญ่มาก เขาจะชอบแดดนะคะ กล้วยไม้พันธุ์นี้ เขาจะชอบแดดค่ะ อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ สะสมไว้นะคะ เป็นสมุนไพรด้วย เนี่ยค่ะ ให้ดู ให้ดูช่อดอกอีกทีหนึ่ง ดูชัดๆ สวยจริงๆ สวยมากเลย คุ้มค่ากับการรอคอยมาตั้งหกปี อันนี้ค่ะ โอเค อันนี้ก็สำหรับว่านเพชรหึงนะคะ หรือว่ากล้วยไม้เพชรหึงเรา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ